สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara King Cab Calibre 2.5 SE ปี 2010 ตัวสูงแท้เดิมจากโรงงานค่ะ รถสวยสภาพเดิมไม่มีชนหนักหรือจมน้ำ สีสวยรอบคันมีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถคันนี้อยู่ลำดับที่ 3 นะคะ รถขับไปแล้ว 200,000 กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ระบบเกียร์ดีเข้าครบทุกเกียร์สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดี ระบบของเหลวปกติพร้อมลุยทางไกลได้เลย คานหน้าเดิมสวยไม่เคยแกะซ่อมนะคะ แผ่นเพจสมบูรณ์อยู่ครบ น็อตซุ้มซอกตะเข็บต่างๆ ไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมสวยสติกเกอร์อยู่ครบ น็อตยึดฝากระโปรงแน่นๆเลยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยไม่ผุไม่สนิม กระบะไลเนอร์สวยๆเลย พร้อมใช้งาน ท้ายเดิมๆเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีครบพร้อมใช้เหลือๆ ประตูแคปสามารถเปิดได้ค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายเลย เบาะผ้ากำมะหยี่สวยสะอาดรอบคันค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้มาก ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีริ้วรอยขาดนะคะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่มีชำรุดหรือแตกหัก แอร์หนาวๆกันเลยค่ะ เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power สวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถทรงสวยสภาพดีพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารต่างๆ พร้อมโอนเลย มาส่งต่อกันในราคา 219,000 บาท ซื้อสดลดได้ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 065-619-6324 ค่ะ รถอยู่นนทบุรีนะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถแล้วไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ